จีมิน BTS สะกดแฟนๆทั่วโลกด้วยภาพลักษณ์ราวเจ้าชาย ฮือฮาตั้งแต่เริ่มสำหรับโปสเตอร์เพลง Smeraldo Garden Marching Band feat Loco ก่อนวางจำหน่ายจากอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สอง มีชื่อว่า Milk ของจีมิน ได้รับการเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้บน Weverse ของแฟนคลับ BTS และบัญชีโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการ ซึ่งในภาพถ่ายในมิวสิกวิดีโอที่ประดับด้วยสนามหญ้าสีเขียวและดอกไม้หลากสี และมีจีมินโพสท่าต่างๆที่เข้ากับบรรยากาศร่าเริงสดใสของเพลงได้อย่างลงตัว ตั้งแต่การแสดงออกที่สนุกสนานและมีชีวิตชีวาไปจนถึงเสน่ห์ที่น่ารักอย่างหลากหลาย จึงทำให้แฟนๆต่างหลงไหลในความโดดเด่นของเขาเข้าเต็มเปา สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือภาพของจีมินที่หลบอยู่ข้างหลังรูปปั้นเห็ดสีน้ำเงิน ซึ่งทำให้แฟนๆต่างนึกถึงเจ้าชายในเทพนิยาย และได้พาผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ นอกจากนี้จีมินยังได้สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว สูทสีดำและเนคไท ด้วยความที่ชุดพอดีตัวที่เน้นให้เห็นรูปร่างที่เพรียวบางและกระชับของเขาจึงทำให้เผยเสน่ห์ออกมาอย่างล้นหลามและครองใจแฟนๆได้เป็นอย่างดี